ใจเขาจังเลย
ดุไปงั้นแหละ
เหมือนแต่งงานยังไงก็ไม่รู้
ไม่มันเป็นแป้งมันเป็นสัญลักษณ์ของการเจิมไง การปลดปล่อยอ่ะ แล้วเขาแบบไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ
เนี่ยถ้าถ้าลงมันอย่างนี้แล้วจะจะเขียนคิ้วจะเจอทำไมเนี่ย
อักขระแล้วฮะ
บอกไอ้โหน่งไปแล้วว่ามีเครื่องอาบน้ำแล้วแหละ
อาหลังกัน
อยู่เลย
คล้ายๆพวกเหมือนกับ เสือเฮ้ย อาจารย์ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่ของขึ้นมาเนี่ย
แล้วของขึ้นมาหายใจไม่ออกเลย
ไม่ได้ของขึ้นเหรอ
เออ
นึกว่าลิงลมเข้าซะแล้ว เป็นไงครับพี่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วฮะอาจารย์
ถ้า
เอาอีกแล้วพ่อเอาอีกแล้ว
พิธีกรรมมันไม่จบไม่สิ้นเลย
เอาอีกแล้วพ่อ
เราจะสู้มันได้หรือเปล่าครับ
โอ้ยโอ้ย
ทำอะไรกันวะน่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นไงรู้สึก พี่ รู้สึกมีพลังไหมรู้สึกมีพลังไหมตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
มันก็ปลาปลาอยู่ที่เก่าเลยเนี่ย
ไปลูก
พลังนะพลังมา
แกมีวิชาอะไรวะฮะงัดออกมาเลย
ฉันจะมาบอกแกว่า ฉันน่ะ จะเลิกอาชีพนี้แล้ว
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมนะ ก็ดีแล้ว
ท้อแท้ยังไงไม่รู้ว่ะ ที่แรกว่าจะรอจะปลดเกษียณเนี่ย
ฉันบอกแกแล้วว่าเวรกรรมมันมีจริงไง
มอบตัวเหอะ
ฉันไม่มอบ
โอ๊ย โอ๊ย
นี่แก้ไหมอาจารย์
มาก็ไข่มาอีกแล้ว
เสียงเสียงมันไม่เชื่อ
โอ๊ย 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 มองตรงถ้าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์แบบนี้ก็ไม่เป็นนั่งจริง
ของมือเหนียว ของกูขาว
จะบอกว่าที่สำคัญคือน้ำชั้นเนี้ย
ไม่ไหล
ไม่ไหล พี่ พี่ต้องไปอาบชั้นห้า
บอกแล้ว
หุย
อ๋อเปิดทางน้ำ
เปิดทางน้ำ
พี่ มันจะได้ไง
มันอะไรมันอะไร
น้ำมาแล้ว
เขาเปิดทางน้ำไปตีซะอาจารย์หน้าเหลือเลยเมื่อกี้เนี่ย อาจารย์ขอโทษขอโทษก่อนขอโทษอาจารย์ซะ
โอ้
ฉันขอโทษ
แล้วมึงเหยียบไข่มาด้วย
ตอนนี้วิญญาณแกน่ะ